มาดิ
ให้ตัวบ่ขามหัวมาหา
สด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  อ่ำเป็ด
หมดบ่
เบิดแล้วครับ
แซ่บตาสวด บ่ต้องเบิ่งตา บ่แม่นยามเบิ่งตา
ไม่เอา มึงก็ไปเคยถามเขา ตัวเขาถ่ายที่บ้านกู
สามสาวครับ อันบ่าวทองก้อนมันมาต่ออยู่นี่
อย่ามันเข้าโรงพยาบาล มันไปกุมเหรอ ไปกุมเรื่องบัว
ไปบอกนี่ ฟาดบอกเขาทั้งไง เขาจะบ่ฮู้นี่ว่าหยัง
เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายอีสาน
เออ ว่ามันยังเป็นอย่างนั้น อันรสชาติเดียวกันเลย แบบนี้นะ
เฮ้ย เฟรนช์ฟรายอีสานเนาะ
ลาบเป็ด
แซ่บจนตาสวด
อันนี้เป็นหยังนี่ เออ หยัง
อุสุ อุสุ อุสุ
อุสุ อุสุเป็ด
อันนี้ก็ตาสวดคือกันนี่
ระวังกลาง
แต่ว่าต้องผู้เฮ็ด ผู้กินนี่ต้องแข้วดีจังหน่อย
โอ้ย
ต้องแข้วดี
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนั้นดิ เลือดเอาไป เลือด เลือด ร้อยเลือดเอาไป
สดสมุนไพรไปนี่
เออ
สมุนไพรไทยไว้ใจผม โอ้ย นี่ที่เด็ด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ที่เด็ด
อ่ำ อ่ำ
อ่ำ
บอกไปนำ
เลือด เลือด เลือดนี่สุกแล้วเด้ เลือดนี่ เลือดนี่สุกแล้ว เพิ่นเอามาตีใหม่ <laughs> คำใหญ่จนล้มปากว่ะ อื้อหือ
เอาบ่เห็นตาสวดได้ใส่แว่น
นั่น
อื้อหือ
เขาเล่นไหนตาสวดแล้ว
มาพี่น้องมา แซ่บตาสวดมื้อนี้บ่เห็นตาบ่ยามข่อย ตอนนี้ยามนอนข่อย